สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตตัว AirDrop Terk นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาได้มีการอัปเดตนะครับการ Farm หรือ Staking บนแพลตฟอร์มของเขาได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับ AirDrop Free มานะครับ เราจะมีตัวเหรียญนะครับ สามารถใครสนใจนะครับ สามารถมา Farm บนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาแนะนำขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ตอนนี้นะคะใครที่ยังรับ AirDrop นะครับทำตามขั้นตอนเนี่ยแล้วก็กดถอนนะครับ ระบบจะทำการตัดเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรง balance เนี่ยจะโดนตัดไปแล้วจะอยู่ในส่วนของ withdraw ถอนนะครับ และก็รอ 48 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเพื่อนๆรอเกินจากนี้เนี่ยเหมือนแอดเนี่ยก็รอมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ จากค่าแนะนำ นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้วันปลดล็อกแล้วก็คือ 22 เมษายนนี้นะครับ ตัว Terk ก็เป็นโค้งสุดท้ายในการขาย Presale นะครับ รอบที่ 3 ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะรอบที่ 3 ในเว็บไซต์เขาก็จะบอกนะครับ หมดเขตวันที่ 21 เมษายนนี้นะครับ แล้วก็ 22 ปลดล็อกนะครับ สามารถ swap ขายได้เดือนละ 10%นะครับ จากจำนวนเหรียญที่เรามีที่เรารับมานะครับ ตรงนี้เราก็ลองคำนวณดูนะครับ swap ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่ 22 นะครับเขาจะมีนาฬิกาเขาดาวอยู่บน Telegram Channel ของเขานะครับ สามารถไปกดลิงก์เพื่อดูการนับถอยหลังได้นะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวแอดจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งในการเตรียมแก๊สนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้แล้วก็สามารถเตรียม BNB นะครับ เป็นค่าแก๊สค่าธรรมเนียมในการ swap ได้ นะครับ เพราะว่าการทำธุรกรรมตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโอนโยกย้ายหรือ รับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สตรงนี้เองนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ เตรียมก่อนที่แอดจะทำคลิปได้นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยแอดจะมาแนะนำการ Farm นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าในเว็บไซต์นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของการ Farm นะครับ Earn Terk Token นะครับ จะมี 3 แบบด้วยกันก็คือ USDT BUSD และ WBNB Terk นะครับ ก็ดู APR นะครับ ตอนนี้ที่แอดดูเนี่ยรู้สึกจะเป็น USDT จะนิยมสุด นะครับ ในนี้ก็จะบอกนะฮะว่าเรามีโฮนี่คือจำนวนเหรียญที่เรา connect กระเป๋าแล้วก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับว่ามีเหรียญ Terk อยู่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์นะครับ มันก็คือเว็บไซต์ terk.com ปกตินี่แหละ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ใน สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ย เวลาเรากดลิงก์เว็บไซต์เขานะครับ โดยตรงมันจะพาไปที่แบบ Google Chrome เว็บเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์นั้นๆนะครับ แล้วเพื่อนๆจะ connect กระเป๋าไม่ได้นะครับ มันจะแตกต่างกับคนที่ทำในคอมนะครับ ที่มีตัว เหมือน plug-in ของ MetaMask นะครับ หรือ Trust Wallet เนี่ย มันจะสามารถเด้งมาทางมุมขวาบนและ Connect กับเว็บไซต์นั้นๆได้เลย แต่ว่าในมือถือบางรุ่นนะครับ เวอร์ชันเนี่ยมันก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ในมือถือแบบแอดเนี่ยแอดแนะนำว่าให้เราคัดลอกนะครับตัวลิงก์ นะครับ www.terk เนี่ยฮะ terk.com นะครับ คัดลอกแล้วก็ให้มาเปิดผ่าน wallet นะครับ สะดวกใช้ที่ไหนเปิดที่นั่นนะครับ เดี๋ยวแอดจะกดกลับไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ที่ MetaMask เหมือนแอดนะครับ มาในส่วนของหน้าแรกเนี่ย เพื่อนๆสังเกตซ้ายบนสุด 3 ขีดนะครับ กดลงมา มันจะมีในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เนี่ยฮะกด แอดจะ add ไว้อยู่หลายเว็บนะครับ เช่น Meta UFO นะครับ ต้องทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยแอดก็ต้องเอามาวางตรงนี้นะครับ ถ้ามาในส่วนนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถกดบวกแท็บเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ กดขึ้นมาเดี๋ยวแอดทำตัวอย่างให้ดูนะครับ กดบวก นะครับ เราจะได้แท็บหน้าต่างใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ในช่อง Search นะครับ Type URL เนี่ยเราสามารถวางเว็บที่เราคัดลอกมาได้เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ Terk นั่นเองนะครับ พอเราวางมาเนี่ย เขาจะขอร้องขอการ connect wallet นะครับ แต่ของแอดเนี่ย connect ไว้แล้วนะฮะมุมขวาบนเนี่ยตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ connect เนี่ยสามารถมากด connect ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่วางเว็บไซต์มาเนี่ยมันจะถามขอให้เราเชื่อมกระเป๋าทันทีนะครับ ก็ กดเชื่อมให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Trust Wallet นะครับ ก็คล้ายกันนะครับ จะมีหัวข้อ DApp เดี๋ยวแอดลองทำให้ดูเลยนะครับ แต่จะทำหลักๆอยู่ใน MetaMask นะเช่นมาหน้านี้ใน Trust Wallet ใช่ไหมฮะ เรามาในส่วนของ DApp นะครับ กดเข้ามาแล้วก็วางเว็บไซต์ที่ช่อง Search ข้างบน นะฮะ วางลงไป นะครับ ก็จะมาในส่วนของ terk.com รอมันโหลดสักครู่นะครับ ตรงนี้แอดยังไม่ได้ connect wallet เนี่ยฮะ มันจะถามนะครับ Terk token นะฮะ ขออนุญาต connect ซึ่ง Terk เนี่ยเป็น chain BSC เพื่อนๆก็ต้องเลือก chain ให้ดีนะครับ อย่า connect chain ผิดนะ แต่ว่ากด connect ผิดก็มันจะขึ้นว่าไม่ได้นะครับ เช่นแอดก็เป็น smart chain เนี่ยฮะBSC Smart Chain ก็กด connect ได้เลยนะครับ แต่ของแอดเนี่ย พิเศษหน่อย นะครับ เพราะว่าแอดเนี่ยได้ ทำการ สร้าง chain เชื่อมไว้แล้วนะครับ จะไม่ใช้ chain ใหม่เดี๋ยวแอดขอเปลี่ยนกระเป๋าสักครู่นะครับ Setting กระเป๋าสตางค์นะครับแอดจะไม่ใช้เป็น multi coin แอดจะมี chain เดิมที่ใช้อยู่ที่ MetaMask นะครับ ที่เพื่อนๆถามว่าทำไมแอดมี 2 กระเป๋างี้ได้เหรียญ2ครั้งไหมไม่ใช่นะครับ มันคือ กระเป๋าเดียวกันแต่แอดแค่เพิ่มนะครับ chain ของแอดเข้ามาที่นี่ด้วยนะครับ ไว้ดู 2 ที่นะครับ เป็นกระเป๋าเดียวกันนะครับแอดก็จะกดนะฮะตัว เนี่ยฮะเห็นไหมฮะก็จะมี AirDrop ที่แอดรับมาจาก การทำคลิปนี่แหละที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ เหมือนกันทั้ง 2 ที่นะฮะตรงนี้ทีนี้แอดสลับกระเป๋ามาแล้วแอดก็ทำการ นะครับ Connect กระเป๋านะครับ โดยมาที่ DApp นะครับ search Terk เหมือนเดิมเลย สักครู่นะครับ ขอวาง นะฮะจะสังเกตมุมขวาบนนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ เป็น Terk กระเป๋าใหม่ที่ add ไว้แล้วนะครับ แล้วกด connect นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จนะฮะ ถ้าดูมุมขวาบนตรงนี้เนี่ย นะครับ กดลงมา มันก็คือเป็นการ connect กับกระเป๋าที่เมื่อสักครู่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนลงมาในส่วนข้างล่างก็ นะฮะ ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ได้ขึ้น แบบแอดนะฮะ ขึ้นแบบนี้ connect นะฮะ สามารถกดตรงนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆ connect แล้วมันยังขึ้นว่าให้ connect ตรงนี้นะครับ ยังไม่เป็น enable แบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราดัน connect กระเป๋าแล้วไม่หายนะครับ ให้เพื่อนๆ reload หน้าครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนแอดก็ reload มา connect wallet ก็จะหายไปนะครับ เป็น enable คือเรา connect พร้อมที่จะ ปลด นะครับ แบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็แอดจะกลับมาที่ MetaMask นะครับ ก็ในส่วนของ wallet เนี่ยแอดจะมี BNB ค้างอยู่นิดหน่อยนะครับ เผื่อเป็นค่าแก๊สถ้าไม่มีเราสามารถโอนผ่าน chain ได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แอดจะลองเป็น USDT Terk นะครับ ตรงนี้นะฮะ โฮนี่ก็คือจำนวนเหรียญแอดที่ connect กระเป๋ามาแล้วเขาก็จะบอกนะครับ earn เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ Terk earn เนี่ย ตรงนี้เราสามารถกด harvest เพื่อเก็บเกี่ยวได้นะครับ แต่ว่าเราต้องมาทำการ นะฮะ อนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับ liquidity pool stake นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสรุปคร่าวๆด้วยนะครับว่า earn every day นะครับ ว่าจะได้ Terk ประมาณเท่าไหร่ นะครับ จากการคำนวณ APR เลยนะฮะ ตรงนี้จะเปลี่ยนผ่านแปรผันไปตามจำนวนผู้ที่มาฝากนะครับค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะแกว่ง นะครับนี่ฮะ เขาจะคำนวณให้คร่าวๆนะครับ ว่าถ้าฝากจากการโฮเราทั้งหมดนะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วเรากด enable ตรงนี้นะครับ ก็ จากกระเป๋าเรานะครับ จะเป็นการอนุญาตนะครับ แล้วก็ต้องมีค่าแก๊สฟรีตรงนี้นะฮะ จริงๆถือว่าถูกนะครับ ในกระเป๋าแอดคือจริงๆมีอยู่ 1 ดอลนะครับ เป็นมูลค่า 0.00233 BNB นะครับ แต่จะมีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมตรงนี้เนี่ย เป็นค่าแก๊สคือ 0.00045 BNB นะครับ กดดูรายละเอียดได้นะฮะ ถ้าตรงนี้เราพร้อมแล้วเราก็ approve ไปเลยนะครับ 0. ค่าแก๊สตรงนี้นะครับ 0.0045 BNB เนี่ย ประมาณ 6 บาทนะครับ 6 บาทค่าธรรมเนียมค่าแก๊สตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ เราก็กด approve ไปนะครับ Transaction submit นะครับ รอสักครู่ นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ complete นะครับ รอมันโหลดหน้าสักครู่หนึ่ง นะครับ เราทำการอนุญาต ตรงนี้แล้วนะครับ นะฮะ ฟาร์มนี้จะเป็นแบบ auto farm นะครับ ซึ่งแอดมองว่ามันก็ดีมากๆที่คนมาฝากฟาร์มกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้ที่รับ AirDrop ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะรอนะครับที่จะปลดล็อกเดือนละ 10% นะครับแอดก็มองว่าถ้าปลดล็อก 10%ต่อเดือนจริงๆ แสดงว่าถ้าเราจะ swap ขายทั้งหมด ครบ 100%เนี่ยแสดงว่าต้อง 10 เดือนใช่ไหม การที่เราล็อก เขาล็อกอย่างนี้เนี่ยแอดมองว่ามันดีเพราะว่ามันป้องกันตลาดนะครับเหรียญใหม่ที่กำลังฟอร์มกราฟทำตลาดนะครับต้องการ พัฒนานะครับโปรเจกต์ของตัวเองเติบโตเนี่ยว่าไม่ว่าเขาจะไป co กระดานได้ไหมจะไปเพิ่ม list ที่ไหนนะครับเขาก็ สังเกตมานะครับก็จะเห็นว่าเขามีการ นะครับเดินสายนะครับทำ อะไรต่างๆ แล้วอัปเดตให้เราเห็นเนี่ยเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้เหมือนบางเหรียญที่อาจจะ พูดไว้ก่อนนะครับตาม roadmap แต่ว่าก็นิ่งไม่ค่อยอัปเดตเรื่องเงียบหาย ชุมชนก็เริ่มแล้วฮะอาจจะ scam ไหมหรืออะไรไม่ทำตามกำหนดนะครับแต่ตัว Terk เนี่ยก็ยังทำนะครับมีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับไม่ได้เงียบหายไปนะครับในส่วนของการฟาร์มแอดก็ เรียบร้อยนะครับ เป็นการโฮนับจากเหรียญทั้งหมดนะครับ earn Terk นะครับ Terk earn ตอนนี้ก็ตามการคำนวณนะครับข้างล่าง นะครับตรงนี้ นะฮะจากการคำนวณ APR ที่เขาคิดให้ค้นให้เลยเราแค่ฝากนะครับแต่ทีนี้มันเป็นการปลดละ นะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ นะครับอันที่แอดเลือกข้างบนก็คือนี่เลยฮะ harvest กดได้เลยหมื่น ตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับของวันนี้นะครับ 14,083 Terk นะครับเราสามารถกดเก็บเกี่ยวได้ นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับเป็นค่าแก๊สนะครับทั้งหมด นะฮะ 0.001 นะครับ total รวมกันแล้วนะฮะ เราสามารถกด confirm นะครับ ตรงนี้แอดไปเห็นในกลุ่มนอกนะครับเขาบอกว่าเวลากดเก็บเกี่ยวเนี่ยรู้สึกจะภายใน 24 ชั่วโมงนะครับวันละครั้งนะครับเราอาจจะมากด เก็บเกี่ยวตรงนี้นะครับสำหรับสายทำฟาร์มตอนนี้แอดกดไปแล้วนะฮะรอ เนี่ยฮะ earning will นะ credit within 24 ชั่วโมงก็คือภายใน 24 ชั่วโมงจริงๆนะครับ หน้าก็จะโหลดสักครู่หนึ่ง ปึ๊บกลับมาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นทึบนะครับยังไม่ตัดตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่สามารถกดนะครับ เคลมได้นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับต้องตอนนี้หลังจากนี้ก็คงต้องเข้ามาสลับกับตัวเว็บไซต์เขาแล้วนะครับเดี๋ยวลองกลับไปที่กระเป๋า นะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรอาจจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็เหรียญเราก็ยังอยู่ในกระเป๋าเรานะครับเราแค่ไปฝาก นะครับ 42,000 422,500 Terk ของแอดนะครับ มูลค่าก็ตามตลาด นะครับ มาในส่วนเบราว์เซอร์ก็ มีการ enable อนุญาตนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกสักหนึ่งอันนะครับ ถ้าในตอนนี้ก็เหมือนกับ USDT จะเป็นตัวที่นิยมสุด นะครับ เพราะว่า APR เยอะสุดเลย นะครับ ถ้าให้เลือกจาก 3 ตัวนะฮะ จะเห็นด้านล่างในสรุปโคของแอดคือ 422,500 Terk นะครับเขาจะคำนวณออกมาให้เป็นต่อวันด้านล่างนะครับ earn every day เนี่ยจะได้กี่ Terk นะครับต่อวัน 11,700 นะครับ 12,900 และตัวที่แอดได้ enable เปิดใช้ก็คือ 14,083 นะครับ จะมีในส่วนของแก๊สตรงนี้ นะครับ เชื่อว่าคนที่รับฟรีหลายคนนะครับ ก่อนจะถึงวันที่ 22 เนี่ยก็คงมาใช้ บริการตรงนี้กันนะครับ ไหนๆก็ต้องรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอผ่านไปวันต่อวันก็มาฝาก Farm ก็ช่วยให้ แทนที่คนคิดจะ swap ขายปลดล็อกนะครับ ก็อาจจะมีขาย 10%อันนี้มันก็ดีอยู่แล้วล่ะ แต่ทีนี้พอมีการ Farm มาด้วยแสดงว่า สามารถดึงดูดคนที่สนใจนะครับ จะทำ Farm ตรงนี้ Staking ตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ swap ซื้อเหรียญหรือซื้อ Presale นะครับ เพื่อมาฝาก Farm กันนะครับสำหรับสาย DeFi สายอะไร ฝากกินดอกต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็ไม่แนะนำนะครับให้ซื้อลงทุนเพราะการซื้อนะครับโทเค็นใหม่ นะครับที่ เปิด ICO IDO Presale ต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยง มากๆนะครับ แล้วก็ใครที่จะมา swap เทรดเก็งกำไรเนี่ยอันนี้ยิ่งเสี่ยงเลยนะครับ ส่วนตัวแอดมองว่า สำหรับสายรับฟรีนะครับ รับอยู่แล้วได้เหรียญอยู่แล้วรออยู่แล้วในการที่จะปลดล็อก 22 เมษายนนี้นะครับ เพื่อขาย swap ออกมาได้ไม่ได้ไม่รู้เพราะยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวแอดรอทำคลิปอยู่ นะครับ แต่ว่าระหว่างนั้นก็สามารถมา ฝาก Farm ตรงนี้ได้นะครับ ได้เหรียญเพิ่มไปด้วยก่อนจะถึงวันที่ 22 นะครับ วันนี้ก็ วันที่ 14 เมษายนนะครับวันหยุดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยพักผ่อนนะครับ ให้เวลาครอบครัว นะครับ แบ่งเวลาตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้เวลา อยู่ มากเท่าไหร่นะครับ ก็จัดแจงเวลานะครับ แอดก็จะมาอัปเดตตอนนี้ในกลุ่มก็เหมือนจะมีเพื่อนๆ นะครับ ไปลอง นะฮะไปลองแล้วนะครับ แอดได้อัปเดตไว้เมื่อคืนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองแต่ว่าปักไว้ก่อนนะครับ เป็นการแจ้งข่าวแล้วก็มีเพื่อนๆได้ไปลองนะครับ เนี่ยฮะ enable ท่านนี้ก็นะครับฝากนะฮะ875 Terk ในโฮนะฮะแล้วก็ earn นะครับให้เรา harvest ตรงนี้กด harvest ได้กดไว้ก่อนเลยนะครับ6ต่อวันนะฮะ652 Terk นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับให้คัดลอกลิงก์นะครับ ลิงก์เว็บ Terk เนี่ยไปเปิดใน เบราว์เซอร์ของ wallet เรานะครับ MetaMask Trust Wallet ได้หมดเลย Connect กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นจะกด enable เพื่อฝากได้นะครับ เตรียมค่าแก๊สให้เรียบร้อยนะครับ แบบที่แอดทำ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแอดจะอัพคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้า ไม่ได้อยากดูหรือรอแอดแจ้งเตือนในกลุ่มบางทีแอดอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันทีนะครับ สามารถ ตามเป็น channel อย่างที่แอดบอกนะครับ channel ของเหรียญนั้นๆนะครับ เช่น Terk ก็จะมี channel แจ้งข่าวเนี่ยฮะ Terk Unlock Swap Countdown นะครับเหลือ9 day เขาจะมีลิงก์ Countdown ตรงนี้อยู่นะครับ สามารถกดไปดูได้ นะครับ อันนี้จะชัวร์สุดเลยนะฮะก็จะนับเวลาถอยหลังเนี่ยฮะตอนนี้เหลือ8 day นะครับปลดล็อก 22 นี้นะครับ อีก 8 วัน 6 ชั่วโมงเท่านั้น เดี๋ยวแอดก็รอทำคลิปนะครับ ได้ไม่ได้ แต่ตอนนี้ Farm แล้วนะฮะ เขาก็บอกนะครับเนี่ยฮะ Terk Farm นะครับ จ่ายวันละครั้ง นะฮะ แล้วก็ด้านล่างเมื่อสักครู่เลยมี Q&A เหมือนกับมีคำถามนะครับ how to withdraw Terk earning นะฮะก็ต้องกด harvest นะครับ เป็นการเก็บเกี่ยว นะฮะ แล้วก็รอ 24 ชั่วโมงนะครับในการ withdraw Terk เดี๋ยวถ้า เหรียญที่ถอนภายใน 24 ชั่วโมงเข้าแอดจะไปอัปเดตในกลุ่มนะครับ Line Open Chat นะครับ ตรงนี้แต่ที่แอดดูที่กระเป๋าเนี่ยตอนนี้ ในส่วนของที่แอดกด harvest เนี่ยก็ยังไม่ได้ตัด นะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สามารถกดจุด 3 จุดขวาล่างแล้วก็ reload ได้นะครับ ตรงนี้ต้อง reload เพื่อดูนะฮะไม่ใช่ว่ารอแล้วมันจะอัปเดต real time นะครับ เราต้องทำการ reload หน้า นะฮะแล้วลองมาดู นะยังขึ้น connect โหลดมาแล้วก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้ดูไว้ว่าโฮของแอดเนี่ยมี 422,500 Terk นะครับ ซึ่งกดเคลมอถอนจาก AirDrop เนี่ยมันตัดมาแล้วแต่มันไม่เข้า 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เหรียญเพิ่ม นะครับ ตอนนี้เหรียญยังเท่าเดิมนะฮะ ความหมายของแอดคือเดี๋ยวแอดพาไปดู นะฮะตัว AirDrop ของแอด นะครับตัว Terk ว่าแอดถอนจริงๆนะฮะแอดถอนบ่อยด้วย บางท่านเนี่ยมาบอกว่า ไม่เข้ารอมาแล้วก็บางทีต้องชวนเพื่อน 5 คนแอดจะบอกว่าจริงๆ มันไม่ได้ติดเงื่อนไขชวนเพื่อนนะครับเดี๋ยวแอดพาไปดู นี่ฮะปกติเนี่ยแอดทำคลิปแนะนำนะครับแล้วก็มีลิงก์แนะนำเนี่ยแอดก็จะได้ Terk จากเพื่อนๆนี่แหละที่สนับสนุนลิงก์แอดนะครับก็แอดจะถอนวันละครั้ง นะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าดูยอดตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ นะครับ Terk balance เนี่ยอันนี้คืออยู่ในกระเป๋า Telegram อยู่ในหน้าสถานะตรงนี้ ซึ่งยังไม่ได้ตัดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกด withdraw แล้วกดเช็ค balance อีกครั้งหนึ่งมันจะมาอยู่ด้านล่างนะฮะ already withdraw 595,000 Terk นะครับตรงนี้ แล้วก็รอ 48 ชั่วโมงจะเห็นว่าแอดถอนนะฮะวันละครั้ง แล้วก็พอถอนแล้วมันตัดแล้วพอกดถอนใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะพอแอดถอนวันที่ 5 มันก็จะบอกว่า ต้องแนะนำอีก 2 ท่านนะครับเพราะถอนขั้นต่ำคือ10,000 Terk แต่แอดมีจาก 3 ท่านแค่ 7,500 Terk นี่เป็นการบอกว่าแอดถอนแล้วมันตัดจริงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถอนไปแล้วเนี่ย รออย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแอดบอกได้แค่นี้เลยลุ้นรออย่างเดียวว่าจะได้ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว นะครับแอดก็ถอนนะฮะพอเช็ค balance เห็นไหมฮะ จากก่อนหน้า เนี่ยฮะก่อนจะกดถอนนะฮะแอดมีใน balance เท่านี้นะฮะถอนไป 509,000นะครับแล้วพอถอนมาเช็คอีกที เนี่ยฮะจะให้ดูมันเพิ่มจริงนะฮะ503,000เอ้ย603,000นะครับแล้วก็ถอนไปแล้วเห็นไหมฮะตัดถอนแล้ว601,000จาก509,000นะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะฮะเนี่ย withdraw นะครับชวนเพื่อน 4 คนนะครับเพราะแอดถอนวันละครั้งนะฮะ withdraw ถอนได้แสดงว่าถึงขั้นต่ำ5คนเพราะว่ายังมีเพื่อนๆมากดลิงก์แอดนะครับเนี่ยแอดก็ถอน 11 ถอน 14 พอวันที่ 14 ล่าสุดเนี่ยฮะ ให้แนะนำอีก 2 คนเพื่อถึงถอนขั้นต่ำจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวแอดกดเช็คให้ดูล่าสุดเลยนะครับเป็น balance เนี่ยฮะ ในกระเป๋าแอดมี 608,000 และก็แอดถอนไปเนี่ยมันตัดมาเป็น 607,000 แล้วเห็นไหมฮะ 607,000 จากเท่าไหร่ฮะ จาก 601,000 นะฮะเพราะมีการตัดจริงๆนะครับตัดถอนแสดงว่าจริงๆแอดต้องได้ในกระเป๋าแล้วเนี่ยคือ 672,500 Terk แต่เพื่อนๆลองมาดูนะครับว่าแอด มีเท่าไหร่ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับว่ามีอยู่ 422,500 Terk ซึ่งแอดไม่ได้ซื้อเพิ่มใดๆนะครับเป็นจากการแนะนำเพื่อนๆล้วนๆนะครับแล้วก็ที่อีก 200,000 กว่าที่ยังไม่ได้เนี่ยคืออย่างที่แอดบอกนะครับไล่กันเลยรอมา2อาทิตย์ เกือบ2อาทิตย์1อาทิตย์เกือบ1อาทิตย์ไม่กี่วันนะครับแอดถอนทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตัวอันที่ถอนนานสุดเนี่ย2อาทิตย์ที่แล้วคือยังไม่เข้าเลยนะครับเพราะยอดแอดยังเท่าเดิมนะครับ 422,500 Terk นะครับอันนี้ก็บ่งบอกได้ว่า ถ้าคิวไม่ยาวก็อาจจะหมด AirDrop ไม่มีแจกแล้วนะครับเหมือนช่วงที่ คนมีปัญหาเยอะก็คือช่วงคาบเกี่ยวนะครับคาบเกี่ยวคืออะไร คาบเกี่ยวคือช่วงที่จะหมด Presale แล้วคิวเริ่มยาวแล้วเริ่มไม่มีเหรียญให้นะครับก็กลายเป็นเหมือนถอนลมนะครับแอดกับเพื่อนหลายคนในกลุ่มนะครับที่ถอนแล้วมันตัดยอดแต่ไม่ได้เหรียญแต่พอเปิดรอบถอนใหม่นะครับถอนปุ๊บ15นาทีเข้าเลยอันนี้แสดงว่าอันก่อนหน้านี้นะครับถอนลม นะฮะช่วงคาบเกี่ยวคือตรงนี้ฮะ ช่วงรอบที่2เนี่ยก่อนจะหมดตรงนี้ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแอดตีให้ง่ายๆช่วงโค้งตรงนี้ฮะ ตอนนั้นเนี่ยแอดก็ถอนไปเรื่อยๆนะครับทุกวันเข้าทุกวันนะฮะ15นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเข้านะฮะทุกวันเลยแต่พอช่วงปลายๆ Presale เนี่ยตรงนี้เนี่ยดันเริ่มรอคิวฮะอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์สักพักเขาก็ประกาศปิดนะครับหมดรอบรอรอบต่อไปตรงนี้แอดก็เซ็งมากๆเพราะว่าเขาไม่ยอมประกาศล่วงหน้านะครับว่า ปิดแล้วงดถอนก่อนนะครับกลายเป็นที่เราถอนก่อนหน้าเราก็เหมือนกับถอนลมเลยนะถอนตัดยอดไปแต่ไม่ได้เหรียญนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะจนถึงวันที่22นะครับ เริ่มต้นใหม่22นะครับถึง21เมษายนล่าสุดเนี่ยแถวๆช่วงต้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดวงให้จะได้ไม่งงช่วงต้นนี้ฮะพอเขาประกาศ เริ่มราว3นะครับก็คือรอบที่3รอบสุดท้ายแล้วเนี่ยประกาศเปิดถอนได้นะครับแอดก็ที่ดองเหรียญเก็บมานะฮะกดถอนเลย15นาทีเข้านะฮะเร็วมากกลายเป็นว่าแอดก็ประกาศในกลุ่มเพื่อนๆที่ถอนช่วงนี้ฮะ ช่วงแถวเนี้ยไล่มาเลยได้เรื่อยๆฮะจนมาแถวๆนี้เหมือนเดิมฮะโค้งสุดท้ายอีกแล้วฮะเริ่มไม่ออกครับถอนแล้วก็ตัดยอดเรียบร้อยรอ2อาทิตย์1อาทิตย์ไล่กันไปเพราะฉะนั้น ถามแอดว่า ทำไงได้บ้างครับแอดบอกเลยว่า ได้แต่ลุ้นและภาวนานะครับว่ามันจะได้นะครับเพราะเราถอนตัดยอดไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเหมือนแอดก็เป็นนะครับตรงนี้แอดก็ ทำใจไปแล้วนะครับถอนไปแล้วถอนทุกวันตอนนี้ก็ยังถอนนะฮะถึงขั้นต่ำได้ก็ถอน ถ้ามันไม่ถอนไม่ได้ก็รอวันถัดไปแอดถอนทุกวันฮะถอนเรื่อยๆนะครับสำหรับสายคนที่แนะนำ นะครับถึงขั้นต่ำก็ถอนนะครับแอดก็ให้ดูตรงนี้ว่าแอดก็ได้ไม่ครบเหมือนกันนะครับแล้วแต่ดวงเลยว่าจะได้ไม่ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าคอมมูเขาใหญ่มากคนเขาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ถอนกันเต็มเลยนะครับตอนนี้แอดก็ อาจจะพูดมาเรื่อยเปื่อยนะครับเป็นการอัปเดตรวมๆเกี่ยวกับ Terk ละกันนะครับเหรียญนี้ นะครับมีแววนะฮะแต่ว่ารอดไม่รอดก็ ถือว่ายังมีความเสี่ยงเหมือนเดิมนะครับ ต้องลุ้นกัน นะครับ รอวันที่ 22 เขาดาวปุ๊บแอดจะอัดคลิปเขาดาวเลยนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกปั๊บแอดก็จะเริ่มนะครับ ทำตั้งแต่การโอนเตรียม swap ก่อนนะครับ เตรียม BNB นะครับ เตรียมยังไงก็ปกติเลยฮะเพื่อนๆสามารถโอนมาจากกระดานเทรดได้นะครับ สะดวกที่ไหน Binance FTX Kucoin นะครับ ก็ ดูที่กระเป๋า BNB นะครับ ก็คือเลข Chain BSC เรานี่แหละนี่ฮะแอดก็ สามารถกดนะครับ receive นะครับ รับเข้ามาได้นะครับ โอนผ่าน Chain BSC มานะครับ ก็ฟรี นะฮะ โอนมาเตรียมไว้นะครับ เพราะตรงนี้ต้องใช้เป็นค่าแก๊สเนี่ย ตอนแรกมี 0.98 แอดเหลือ 0.35 แล้วนะครับ เพราะว่า ใช้ในการ อนุญาตนะครับ enable farm นะครับ แล้วก็กด harvest claim เมื่อสักครู่ นะครับ ในประวัติก็จริงๆ เราทำธุรกรรมอะไรก็จะสามารถดูได้นะครับ ตรงนี้ นะก็รออัปเดตต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอดนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ